อะไรเขาก็รักของเขา แต่อาตมาบอกไว้หลายปีนะบอกว่าโยมต่อไปจะเป็นประโยชน์นะเวลา อาตมาแก่ตัวไป เทปรุ่นอาตมาหนุ่มๆเนี่ยมันจะมีประโยชน์แล้วเวลาอาตมา ตายไปแล้วนะของพวกนี้มันจะมีค่าอาตมาอยู่ไม่เท่าไหร่ มันจะมีค่ากับสำหรับคนที่สนใจ ถ้าเขาเอาไป คิดพิจารณาเอาไปถ่ายเป็นหนังสืออาตมาอยากให้เอาไปถ่ายเป็นหนังสือรวบรวมนะ แต่หนังสือของท่าน
เป็นหนังสือ
เขาเขาตัดตอนนะเขาไม่ใช่เอาทั้งหมดนะเขาตัดตอนนี่นี่เขายังอ่านอาตมาอ่านให้ฟังก็ได้เนี่ย เนี่ยเขาต้องตัดตอนเขาใช้เวลาเป็นสิบปีเนี่ยตัดตอนเรื่องราวเนี่ยเขาบอกกว่าจะได้เนี่ยโอ้ และจะเอาข้อความทั้งหมดของหลวงพ่อชาทั้งหมดก็ไม่ได้ เพราะว่า มันมันทำยากนะอาตมาอ่านให้ฟังข้อความท้ายบทเล่มเลยนะเขาเขียนนะนะ คนเอ่อคนผู้ได้ฟังธรรมจากหลวงพ่อชาโดยตรงไม่ว่าจะเป็นใครคราวใดๆก็ตามย่อมจะสังเกตได้ว่าท่านมีลักษณะอันเป็นพิเศษอยู่ในตัวของท่านอย่างหนึ่งนั่นคือกิริยาท่าทางอันเยือกเย็นของท่านข้อนี้เป็นข้อสำคัญในการดึงดูดและเร้าใจผู้ฟังให้คล้อยตาม ธรรมะในถ้อยคำของท่านแม้ว่าจะเป็นคำพูดอย่างสามัญและง่ายแต่ก็กินใจเป็นอย่างที่สุดแต่ในเวลาเดียวกันคำสอนของท่านในครั้งนั้นๆก็ไม่อาจถอดออกมาตีพิมพ์เป็นอักขระวรรคตอนได้เลย ถึงแม้ในบางครั้งคำสอนของท่านจะถูกนำมาตีพิมพ์ก็ต้องมีความพยายามในการตัดต่อ ก็ต้องมีความพยายามนะโยมในการตัดต่อเพราะยาก ในการตัดต่อเพิ่มเติมแล้วเพิ่มเติมเล่า นะตัดต่อแล้วตัดต่อเล่า อย่างยากเย็นเพราะท่านพูดเป็นภาษา ท่านก็ย้ำไงก็ต้องเอาแต่เนื้อความ ที่บางอันที่เป็นคำพูดของท่านที่คมๆก็ต้องเก็บไปด้วยเพราะคนตัดต่อนี่สำคัญมาก
เดี๋ยวตัดต่อเอาความสำคัญ